สามรุมหนึ่งครับ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อ่ะอ้อนก่อนครับอ้อนก่อนได้ปะ
อ้อนอ้อนศัตรูไม่ได้อ้อนศัตรูไม่ได้
วันนี้เป็นน้องดุกปะครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
อืมผมดูบ่อย
ขอปืนหน่อยได้เปล่า
โอ้โหไว้ชีวิตยังต้องปนปืนกูด้วย
เก้าศูนย์
อย่างชอบ
หมายถึงชอบเราแหละชอบได้ชอบได้ มีแค่นี้เหรอ
หมดแล้ว
หัวใจด้วยหัวใจด้วย
ไปเลยครับได้ตั้งแต่วันที่ดู stream มาแรกแล้วครับ
ใครวะนั่นเป็นไง จูไม่ได้เรียกเล่นลิ้นนี่คือมัญญาของผู้หญิงนะพี่ขอพี่เหรอ
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม
ขอปืนอันนึงนาว มันอะมาหามึงแล้วมึงไปจัดการดิ
เยี่ยมันอยู่ข้างๆกูเลยเนี่ย
กูไม่มีปืน โอ้ย กูมีแต่ปืนพกน่ะ ไอ้นาวชิบหายละไอ้โจ้ ไอ้โจ้กูขอไปตึกตึกแดงก่อนโจ้ขยับมากูไม่มีปืน
ตึกแดงมีคนตึกแดงมีคน
มันมาเอากูแล้วโจ้ กูกูนิ่งกูติ่มเองกูติ่มไอ้กูตายแน่เลยไอ้โจ้ตรงนี้ไม่มีอะไรเพื่อนมันฝากไปแล้ว ไอ้เหี้ยโจ้มันอยู่ข้างบน มันหัวกันอยู่โจ้เออเออถอนตัวก็ไม่ได้กลับไปก็ไปไม่ถึงโจ้
ฮัลโหลครับ
ใจร้ายอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้โจ้ชุบได้ไอ้โจ้เขาไว้ชีวิตกูขอปืนอันหนึ่งสิ
คุณโจ๊กอยู่ไหนครับ
โอ้ยเสียงคนหล่อเลยกูตายแป๊บ
ใช่เขาจะมาชุบอ่ะ
ให้ชูบเขาไม่เกลียนเขาไม่เกลียนนะไอ้โจ้
จะมาชุบไหมครับ
ฆ่าหมกป่าไหมโจ้
แม่งมันจะไม่ยิงกูเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ยิงไม่ยิงมาเลยมาเลยเขาไม่ยิงไม่ยิงใช่ไหมไม่ยิงใช่ไหม
เรียกเรียกไหนลองเรียก ไม่ได้ยินครับ
สามรุมหนึ่งครับ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อ่ะอ้อนก่อนครับอ้อนก่อนได้ปะ
ชุบหน่อยได้ป่ะไม่ได้ดิต้องให้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้อ้อนอ้อนศัตรูไม่ได้อ้อนศัตรูไม่ได้เราต้องอ้อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่ชุบเรา
อ้อน
โอ้
ไอ้โจ้
ก่อนครับ
โหไอ้เหี้ยอยู่เต็มเลย
ปาระเบิดให้ตายไปเลยโจ้
โอ้
ชิบหาย
ปาระเบิดให้ตาย
ใจชัวร์
โจ้ ฮะ ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องให้มัน
วันนี้เป็นน้องดุกแล้วครับ
มันบอก
ไม่ต้องให้อ้อนไม่ต้องให้อะไรนะ
วันนี้เป็นน้องดุกวะครับ
รู้ได้ไงอ่ะแล้วขอปืนอันนึงสิ
อืมผมดูบ่อย
ขอยาด้วย
โอ้โหไว้ชีวิตยังต้องมาปล้นยาอีกเหรอครับ
มีเป็นลูกระเบิดเอาไงนะ
ไม่ขอยาแล้วก็ขอปืนหน่อยได้เปล่าปลาดุกอ้อนแล้วนะขอปืนหน่อยเอ้ยใครเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโจเขาตกใจหมดเลยมึงกูสาทำเสียงสองฮัลโหลตัวเองเขาขอปืนหน่อยได้เปล่า
มาขอปล้นปืนกูด้วย
กระสุน
อยากชอบ
หมายถึงชอบเราแหละชอบได้ชอบได้ มีแค่นี้หรอ
หมดแล้ว
หัวใจด้วยหัวใจด้วย
เอาไปเลยครับได้ตั้งแต่วันที่ดู stream วันแรกแล้วครับ
ใครวะนั่นเอ้ยอย่างชอบเลยอ่ะโอ้ไว้เจอกันนะ
โอเคครับ
เทเทเทเฉยเฉยเทเฉยเฉย
ไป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 คนรวยดีกว่า
โจโจโจไป โจมึงทำไมไม่ยิงเขาวะโจเอ้ยมันเขาน่าจะได้ยินหมดหรอกมั้งเอ้ยขอโทษปาหนูขอโทษนะปาหนูไม่เป็นกบฏปาหนูไม่ใช่งูพิษนะเพิ่งโดนไปว่าเป็นงูพิษน่ะ เป็นไง จูไม่ได้เรียกเล่นลิ้นนี่คือมัญญาของผู้หญิงนะพี่ขอพี่ขอไอ้ดาวออกไปแล้วไอ้ดาวบอกไอ้เหี้ยมึงกูหัวร้อนอ่ะกูตายกูตายคนเดียว ไม่ต้องเป็นห่วงนะลุงนาว
Two thousand years later.
ไอ้เจ้า
ใครวะเนี่ย
ตามอะไรเยอะแยะเนี่ยแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องตามขนาดนี้ไม่เดี๋ยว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 ไม่เห็นหนูหนู
เอามาอีกแล้วเอาเพื่อนไปไหนแล้วครับ
ทำไมต้อง ทำไมต้องตามหนูเพื่อนหนูอยู่บ้านข้างหน้าน่ะมันมีศัตรูอยู่ตรงนู้นน่ะบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
ใจหมด
เนี่ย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 
Attack the mark.
บ้านบ้านบ้านสีเหลืองนู่นน่ะนายไปดินายไปเลยไปไป
อ่าได้ได้หลอกไปตายวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพราะว่ามันจะยิงกู
ไอ้โจ้เขาไปแล้วพวกกูไปไหมห้าสี่สามสองไอ้ฉันโจ้โจ้โจ้หนีหนีโจ้เอารถมันไปโจ้เร็วๆขึ้นรถโจ้เร็วๆลงมา
ไม่อยากเขายิงหัวกูแดน
กูเองอุ้ยรถเขาเท่มากเลยอันนี้มันรถอะไรวะเนี่ยกูอยากได้รถสีเนี้ยสีแดง รถกู skin โคตรไม่เท่เลยเพื่อนๆ โจโจขึ้น โจขึ้นโจขึ้น <laughs> ไปไป เอ้ยไว้โดนเอา ไว้ไว้โดนแย่งรถอ่ะเอารถติดไอ้เคไว้ไว้โดนแย่งรถอ่ะเอารถติดไอ้เค
เหี้ยรถติด
โจเราควรจะทำยังไงดี เราติ่มไหม
ทำใจแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ทำใจไม่ได้ทำไมผู้ชายเขาชอบตามปลาดุกอะปลาดุกเขินจังเลยเวลาตามแบบ ผู้ชายมันชอบตามปลาดุกกับเพื่อนๆนี่ไม่ได้วิ่งตามปลาผู้ชายเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้แสดงว่าเขาดู stream เราโจ
รู้เรื่องแต่นานแล้วแหละรู้ตั้งแต่มันยิงใส่มึงแล้ว
เดี๋ยวเขายิงมึงนะ โอ๊ยโอ๊ย น้อยน้องเอง น้องขอน้องขอ น้องขอของหน่อยไอ้โจ้เราปล้นเขาดีกว่าน้องขอของหน่อยปนปนปนน้องไม่มีอะไร
ไม่เฉียว ยางเท่าไหร่อ่ะ
น้องไม่น้องเพื่อนเราอยู่บนหัวนะโจ้ลงมาเอาของเร็วๆไอ้โจ้ไม่ไม่ให้อ่ะยิงนะรู้ใช่ไหมว่ายิงคมอ่ะอยากโดนไหม
อะไรครับเนี่ย
<laughs>
เอาอะไรอ่ะ
เอากระสุนกระสุนเขียวโจ้มึงไม่มีอะไรโจ้ ให้แค่เนี้ย
กูมีแล้ว
ไม่เพื่อนนายหายไปไหนเนี่ยเอาของไปเก็บปะเนี่ยเอามาอีกเอามาอีก
กูไม่ปล้นเพื่อนหรอก
เอามาอีก มีอะไรอีก
เอาอีกเหรอ
scope scope สาม เนี่ย
ไม่มีหมวกอ่ะ
เราไม่มี
มีแค่หมวกสอง
มีหมวกสามไหม
เพื่อนกดกดไปเริ่มเกมใหม่เลยเพื่อนกดไปเริ่มเกมใหม่เลย
อ่ะทิ้งปืนให้หมดเลยอ่ะของแต่งทั้งหมด
ไอ้โจ้มาเอาปืน เอ็ม โฟร์ โจ้เอาคุณสี่
กูมีแล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกเอาไปเลยคนเดียวอะ
ไอ้กูไม่มีทั้งนั้นนะกูไม่มี เธอเธอมีอะไรบ้างในรถอ่ะ ยิงรถแตกยางแตกโอ๊ย โจ้ไปด้วยโจ้ขึ้นมาปล่อยเขาทิ้งไว้ตรงนั้นหนึ่งคนโจ้ขึ้นมา โจ้ bye bye
ไปหารถตู้มาเลยมาเลย
มันมี
ฮะ
มันมีมอไซค์อยู่พี่ หลังตึกอะ
เฮ้ยผมไม่มีกระสุนเขียวอะเพื่อนเพื่อนแอร์
เราให้ก็ได้อ่าคืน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 
ผมกระสุนเขียวแค่ ผมโดนปล้นหมดแล้ว
มอไซค์หลังตึก
จะเอาที่เราหรือเอาที่เพื่อนนาย
ขนาดของแต่งปืนยังโดนอ่ะอืม โอ้โห
คนคมแค่นี้พอนะ
เจ็ดนัดเอาได้
โจเราได้ตัวประกันแล้วโจ เขาจะเอาเราไปตายปะเนี่ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอาโจ มีคนหรือเปล่าโจชนชนแม่งเลยชนแม่งเลยชนแม่งเลย ไม่ได้ไม่ได้โจ มันน่าจะมีคนโจข้างบนโจมึงอยากได้อะไรโจโจ โจ มึงอยากได้อะไร มึงเอากระสุนไหมโจโจขึ้นมามันเหยียบกูเอายังยังยัง ทำไมไม่ไม่บั๊กเหรอมันปิดไมค์ไปหมดเลย เพื่อนไม่หนูบั๊กเหรอเพื่อนเพื่อนตรงนี้ขึ้นไม่ได้เพื่อนโอ๊ยทำไมหนูไม่ได้ยินใครเลยอ่ะไอ้โจ้ ไอ้โจ้มึงปิดไมค์ปะเนี่ย โอ้ เฮ้ยทำไมไมค์บั๊กไปเลยอ่ะหนูไม่ได้ยินใครเลย
ได้ยินได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินครับ ข้างข้างบนมีคน
โอเคถือว่าไมค์ไม่บั๊กเราคิดว่าไมค์บั๊กโอ้ทำไมจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยไอ้โจ้มึงอะใจร้ายเพื่อนมึงปิดไมค์กูเพื่อนไอ้เวรไอ้โจ้ โอ๊ย เราสู้ไม่ได้โจ้เราสู้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะโดนเราจะโดนเพื่อนเราเราติ๋มเราติ๋มโจ้โจ้มึงง่วงใช่ไหมเพื่อนกูรู้อยู่ว่ามึงง่วงโจ้มึงเปิดไมค์ให้กูหน่อยโจ้ไอ้โจ้มึงชอบคิดให้ให้กูคิดว่ากูอยู่กับศัตรูแบบนี้ไม่ได้โจ้ ไอ้โจ้โอ้ยมันเงียบอ่ะกูโมโหนะไอ้เวรมึงปิดไมค์กูเพื่อน โจ้ไม่คุยกับปลาดุกอ่ะ ไอ้โจ้กูกับมึงจะนั่งคันนี้ไม่ได้เพื่อนมึงปิดไมค์กูอ่ะโจ้กูรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยมึงเปิดไมค์กูแป๊บนึงได้เปล่า ไอ้เวร อ๋อ มันปิดไมค์จัว
A few moments later.
บนหัวมึงมีคนโจ้ตรงนี้มีคนกูได้ยินเสียงเดินโจ้ฝั่งซ้ายชิบหายละกระสุน โอ๊ยโอ๊ย โจ้ต้องเอาบนหัวก่อน โจ้บนหัว โอ๊ยโจ้เราเอาไม่ได้ เอ้ยเราเอาได้แต่เราเอาไม่ได้ โอ๊ย โจ้เราไปของเราดีกว่าโจ้รู้สึกไม่ปลอดภัย
รู้สึกมันจะโดน report
<laughs> กดออกไหม <laughs> ไอ้โจ้ ไอ้โจ้เงียบเพราะว่ารู้สึกจะเหมือนโดน report กูนอนติ่มตรงนี้แล้วกันงั้นกูไม่ไปละเดี๋ยวมันเด้งเดี๋ยวข้อความเด้งไม่ค่อยดี
บอกมึงไปบอกเขาว่าเจอกันท้ายวงไปเดี๋ยวเราจะไปติดติ่มที่เขา
Okay.
เธอไปไอ้โจ้วิ่งหนีโจ้หนีโจ้หนี
กูจะ เพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หนีหนีหนี หนีไอ้โจ้มึงหนีมาดิมึงไม่ได้มาคุยกับเขาแล้วไอ้โจ้หนี
ฮัลโหลฮัลโหล เพื่อนผมจะไปอยู่โกดังข้างบนวงอะ
มึงไม่น่าไปกับเขาเลยมึงลงมามึงลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีเจอกันท้ายวงเพื่อนเจอกันท้ายวงไอ้โจ้มึงไม่ต้องไปกับเขาเลยตอนท้ายเราต้องยิงเขาให้ตาย
กูอยู่นี่ กูรู้แล้ว
เราเราจะยิงเขานะมึงเข้าใจใช่ไหม
มึงพูดอะไรตั้งแต่โอ้โหกูรู้รู้กูรู้รู้
ความรู้สึกตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงพอลืมตาอีกครั้งนึง นี่อยู่นี่นี่นี่ เพื่อนเขาตายแล้วเหรอ
เออ
หนีหนีแล้วต้องหนีเขาอ่ะอ้าวเจมหนูกำลังหนีอยู่หนูไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาหนูหนีเขาเนี่ยไอ้โจ้ขับรถแล้วหนี
มึงมานั่งอยู่ในบ้านแต่ติ่มๆอยู่ในบ้านนี่มาเราไม่ควรจะวุ่นวาย
โอ้ย ไปไปไป โอ้ย โอ้ยเครียดเครียด ขอบคุณสั่งดาวสองร้อยดวงนะมาส่งให้ตามสัญญาแล้วนะเธอเธอต้องบอกเพื่อนเธอว่าหนีไปเดี๋ยวจะโดน report
กูเจอคนบ้านนั้น
ไอ้โจ้เราจะไม่ยิงใครโจ้เราต้องทิ้งปืนโอ๊ย ขอบคุณนะคะนายยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยนายต้องบอกเพื่อนนายหนีไปนะหนีไปหนีไปไม่ใช่โดนเรายิงนะเดี๋ยวจะโดน report นะ ฝากไปบอกด้วย ไปดูบอกเอง อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่เห็นเราไม่เห็น จี เอ็ม เราไม่เห็นใครเลยนะ <laughs> เราไม่เห็นใครเลยโอ้จบแล้ว
มึงแค่ไม่ต้องเอาหน้าจอไปมองเวลาคนดูมันจะรู้
ไม่ต้องมองใคร
จะมองเห็นศัตรูไม่ต้องเอาหน้าจอไปเขาจะ report ได้
อ๋อโอเคโอเคไปไปได้ยินเสียงหนูแล้วไปไป ได้ได้ยินเสียงหนูแล้วไปไปไกลๆเลยเดี๋ยวรถ report นายอย่าตามตูดเราได้ไหมเนี่ย
เอาไปชุบเพื่อนเขาแล้ว
จีเอ็ม อ๋อมาเอารถ
เงียบก่อนดีเงียบก่อนดีเงียบก่อนดี
ไม่ จี เอ็ม ปลาดุกไม่ได้ทำอะไรนะศัตรูมันตามจีบปลาดุกเราเลิกกันแล้วเราเลิกกันแล้วเราเลิกกันเราเลิกกันเขาตามจีบปลาดุกปลาดุกไม่ได้รักเขาอ่ะ จี เอ็ม ปวดเข้าใจปลาดุกด้วยเราไม่ได้รักเขาเนี่ยเนี่ยแฟนปลาดุกอย่างเนี้ยไอ้โจไอ้โจแฟนปลาดุกอย่างเนี้ยเขาตามเดี๋ยว จี เอ็ม ปลาดุกจะอธิบายให้ฟังนะคือโจ ไอ้โจมึง คือโจ้กับปลาดุกเป็นแฟนกันแล้วเราก็มาเล่นเกมแล้วทีมเมื่อกี้อ่ะเขาอ่ะมาไล่จีบปลาดุกนอกจอแล้วปลาดุกไม่รักปลาดุกไม่ได้รักเขาเลยเขาโมโหเขาเลยกดชนนะกดชนแล้วมาตามตื้อปลาดุกไม่สนใจนะเราเราไม่ได้เราไม่ได้ช่วยกันนะเราไม่ได้ช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โจ้เราต้องติ่มสักที่แกล้งทำแบบไม่เห็นไม่เห็นเลยกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูหันจอฝั่งนี้กูไม่เห็นกูไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยเห็นเต็มเต็มตัวเลยใช่ไหม
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น อย่าอย่ามาใกล้หนูอย่ามาใกล้หนูอย่ามาใกล้หนูหนูไม่เห็นใคร
เพื่อนไปเลยเพื่อน อ่าอ่าอ่าไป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 
หนูหนูไม่เห็นใคร
ไปไป
ไอ้โจ้มึงหันหลังเหมือนกูโจ้มึงจะไม่เห็นใครโจ้
ไปไปเลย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 ไม่ต้องมาหาผมไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องมาหาหนูไม่ต้องมาหาหนูไม่ต้องมาหาหนูเดี๋ยวโดนแบนนายหนีไป นายหนีไปเพื่อนนายหนีไป ไอ้โจ้กูไม่มี
ตรงนี้แหละที่เราจะอยู่ได้
smoke โจ้กูไม่มี smoke เราเราหลบเราหลบ
กูสโมกแล้วกูไม่เห็นใคร
กูก็ไม่เห็นใครกูก็ไม่เห็นใคร กูก็ไม่กูไม่เห็นใครเลยปะ
ถ้าถ้าศัตรูมันตายมันจะมาดูหน้าจอเราได้เว้ยที่เรายิงตายเราจะยิงไปเรื่อย
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูรู้อยู่กูรู้อยู่กูรู้อยู่กูไม่เห็นไอ้โจ้มึงหันหันหัวเห็นกูเห็นไหมเราเห็นข้างนอกไอ้โจ้ โจ้มึงเห็นใครไหมโจ้
กูกูยังงั้นตาดู
มึงมึงมึง มึงมึง
เกือบเห็นแล้วเกือบเห็น
ไม่มึงเห็นมึง
เห็นได้หน่อยแต่เนียนนะเห็นได้หน่อยแต่เนียนนะ
เดี๋ยวกูกับกูมั่ง
ไม่ยิงไงจะเอาจะเอาที่หนึ่งไงจะเอาที่หนึ่ง
กูมั่ง
Two thousand years later.
เจ๊ปะเจ๊ไม่เห็นใครเลยน่ะ กูไม่เห็นใครเลยมึงนอน
มามา
เออ
ผมก็ไม่เห็นใคร
เราไม่เห็นใครเลย
<laughs> เต็มเต็มตา
เรา ไม่เห็นไม่เห็น
ผมกดแรงอ่ะขอไก่ได้ปะ
คือ พูดขนาดนี้เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย จี เอ็ม เห็นแล้วนะหลักฐานหนูไม่ได้โอเคห้ามห้ามมาตามจูแล้วนะจูมีแฟนแล้วนะโอเคไหมจู
โอเคครับโอเคครับโอเค
จูมีแฟนแล้วตาหน้าห้ามกดตามแล้วนะคือ
ไม่ได้กดตามครับมันบังเอิญครับ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่คือบอกว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนายห้ามตามเพื่อนคือเราอะมีแฟนแล้วแฟนเราอยู่นี่นายห้ามตามแล้วเขาเข้าใจผิดหมดแล้วว่านายอะช่วยเราทั้งทั้งที่นายเป็นศัตรูอะเราต้องอธิบายให้เคลียร์ก่อนโอเคไหมนี่
บังเอิญครับมันบังเอิญครับ
นายอยู่แคนอะไรเนี่ยนายอยู่แคนอะไรเนี่ยชื่อเฟซอะเฟซเฟซอะไรสักอย่างนายห้ามตามเราแล้วต่อไป
คุยด้วยพี่คุยด้วยพี่
จะให้คุยกับคนไหนคนไหนตามเราสรุปคนนี้เหรอ
เสื้อทองครับเสื้อทอง
คนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออนายต่อไปอ่ะนายห้ามตามเราแล้วเราอธิบายให้นายเข้าใจนะคือตรงเนี้ยคนเนี้ยคือแฟนเราโอเคนายห้ามกดชนเลยโอเคเปล่า
มันบังเอิญครับ
มันมันไม่มีบัง
ผมเก็บแต้ม
ไม่ใช่มันไม่มีบังเอิญนายตั้งใจที่จะมาตามเราเราบอกว่าเราไม่รักเรามีแฟนแล้วแฟนเราอยู่นี่มึงปกป้องกูหน่อยเพื่อนเฮ้ยที่รักมึงปกป้องกูหน่อยเร็วๆมึงไม่ทำที่อะไรนะเพื่อนมึงเงียบ
พี่ คนละหัวเลยพี่คนละหัวเลย
เฮ้ยไม่ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเราอุตส่าห์ทิ้งปืนให้นายแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมัม
ไม่เอาไม่เหนียวอะไรกันอะไรกันโอ๊ยไม่ไม่รักก็บอกไม่รักอ่ะอย่ายิงกันเอ้ยยิงกันแบบนี้
กระโดดครับ เก็บแต้มไงเก็บแต้ม
ได้ ขอบคุณที่ไว้ชีวิตนะ
ครับผมเก็บแต้ม
ล้อเล่นล้อเล่นหยอกเฉยๆหยอกเฉยๆ